เล่าต่อเนาะ เมื่อวานวันนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับผู้ประกอบการที่ต่างประเทศเนาะ เขาก็ถามเรื่องน้องเชฟนะคะ เอ่อวัตถุประสงค์ที่หลักๆเนี่ยเอ่อแรงงานในประเทศอ่ะ เขาไปขับแก๊ปไปขับฟู้ดแพนด้าไปขับอะไรที่แบบ มันอาจจะได้เงินเร็วกว่านั้นแล้วก็อาจจะได้แบบเหมือนส่วนแบ่งของกำไรมากกว่านั้นดังนั้นเนี่ยแรงงานในพื้นที่เขามีความขาดขาดแคลนแล้วเขาก็อยากเอาคนไป แต่ว่ากระบวนการเขาก็จะแบบ เออเป็นประเทศหนึ่งเนาะประเทศประเทศหนึ่งมันไม่ใช่แรงงานไม่มีทักษะนะคะมันไม่ได้เอาเข้ามาง่ายนะคะมานู่นมานี่เราก็เลยถามว่าแบบเออเราเข้าใจเราเข้าใจในสิ่งที่คุณเข้าใจแต่ว่าสิ่งที่เราต้องถามก็คือ เอ่อทางคุณเองอ่ะคุณเข้าใจคือหมายความว่าคุณมีโควต้าเอาเข้าไหม อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาถามคร่าวๆแล้วเขาจะต้องมีรายได้เกินสิบล้านขึ้น สิบล้านขึ้นถึงจะมีสิทธิ์เอาแรงงานเข้ามาได้ เราก็เลยบอกโอเคงั้นงั้นเข้าใจละเดี๋ยว เอ่อเราคุยกับ ทาง ส่วนที่เราจะช่วยประสานงานเขาได้พูดอย่างนี้แล้วกันคือเอาที่เขามีกฎเกณฑ์มา ให้มันได้ พอมีกฎเกณฑ์มาเนี่ยมันถึงจะ ถ้าเกิดว่าเขาชัวร์ที่ต้นทาง เอ่อเราก็สามารถจะหาคนที่มีคุณสมบัติอ่า offer ให้เขาเป็นปลายทางได้ ก็คือทุกอย่างมันต้องมันต้องทั้งคู่อะ together นึกออกใช่ไหมแบบอยู่ดีๆเราจะไปพูดอะไรไปเรื่อยก็ไม่ได้ แล้วก็เอ่ออยู่ดีๆคือทางเขาถ้าเขาไม่เคยทำมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะทำไม่ได้นึกออกใช่ไหมมันจะงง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 วยงวยงงงงวยงวยเพราะว่า คือต้องเข้าใจก่อนว่าเอ่อผู้ประกอบการแต่ละคนเนี่ยแค่เปิดร้านวันหนึ่งเนี่ยมันก็เหนื่อยมากๆอยู่แล้ว แล้วการที่ยิ่งเป็นคนต่างชาติ ไปประกอบการร้านในต่างประเทศนะคะ บางทีข้อกฎหมายของแต่ละประเทศก็จะใช้ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดเนี่ยให้ถาม หน่วยงานที่เขาจะ support ดังนั้นหน่วยงานที่ trust ได้มากที่สุดก็คือกลุ่มหน่วยงานราชการในพื้นที่นะคะ อ่าก็เล่าให้ฟังแล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะเฉลยให้ฟังว่า มันคืออะไรเหรอมันเป็นยังไงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อยๆศึกษากันไปค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกกรุงโรมไม่เคยสร้างวันเดียวดังนั้นเนี่ยความสำเร็จของเด็กเนี่ย เราอาจจะยิงขายความฝันได้ แต่ทุกคนชอบเห็นภาพลักษณ์ของ ของความสำเร็จที่ final ปลายทาง แต่กว่าจะเดินไปมันต้องบางอย่างต้องใช้เวลาบางอย่างต้องใช้ประสบการณ์ เข้ามาบวกนะคะ กรุงโรมไม่เคยสร้างวันเดียวอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย เอ่อ นิดนึงแล้วกันเนาะ การทำงานด้านสายวิชาชีพ จะทำให้น้องไปถึงฝันได้เร็ว แต่ กรุงโรมไม่เคยสร้างวันเดียวเนาะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ